ค่ะวันนี้นะคะพี่ก็จะมาสอบถามนะคะพี่เป็นครูสอบบรอระดับอังมูลดอนแลสังกัดสอรอระดับอังมูนะคะสมบุรีค่ะวันนี้นะค,ะก,นค,นคะ,ะก็เป็นตัวแทนของครูค่ะแล้วก็เป็นตัวแทนของสอกรอ,อบบระดัอบ,บอํามูอนราตชมบุรีนะคะมาสอบถามความรู้สิทธิของประชาชนนะคะที่ครูสอบบรอค่ะด้ะมาแนะนำการใช้แอปพลิเคชันนะคะก็เลยอยากสอบถามว่ามีการเข้าถึงแอปพลิเคชันอะไรบ้างอย่างนคะคะ ราก็จะได้คาแนะนําแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการเข้าถึงแอปพลิเคชันหมอพร้อมเป่าตามอะไรเงี้ยได้ง่ายขึ้นค่ะที่ครูสอนตลอดได้มาแน,น,นะนาคะ่ะมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนเพิ่มเติมไหมคะไม่มีเยลยค่ะแต่ถ้ามีก็จะบบอยากให้คนสอนตลอดแนะนําเพิ่มเติมในการเข้าถึงค่ะครูสอนตลอดนะคะก็ยินดีแนะนํานะคะ แน,นะนำข้อมูลเพิเ่มเติมถ้าเกิดน,น้องหรือประชาชนทั่วไปต้องการข้อมูลเพิเ่มเติมนะคะทางเราคือสอยินด,ดีค่ะยินดีได้คำแนะนาน,นะคะอันนี้นะคะเราขอดูว่ามีการเข้าใช้งานแอปเปิลาร์ได้หรือยังนะคะมีค่ะอ,อ๋ออันนี้สามารถเข้าใช้งานได้แล้วนะคะค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตสอบถามน,นะครับ ก็เกี่ยวกับกิจกรรมสกลราาพาใช้แอปพลิเคชันนครับก็ทางครูส่งเสริมการเรีนยนรู้นะครับหรือในบุคลากรการ,รศึกษาของทางสกลรระดับอำเภอวัดเพลครับ<ม>เขาได้แนะนำเกี่ยวกับแอปอะไรบ้างคมีแอปถึงเงินเป๋าตังธนาคารไทยไ,ไอดีหมอพร้อมโอ้เยอะเลยเนาะครับ แล้วก็ได้ประโยชน์เกี่ยวกับอะไรบ้างครับในกิจกรรมนี้ประโยชน์ก็คือได้รับประโยชน์ในด้านความรู้ในการใช้แอปต่างๆแล้วก็มีรู้จักวิธีการลงทะเบียนของแอปของกระเป๋าตังอะไรถือเงินอะไรอย่างนี้แล้วก็คนละขึ้นสวัสดีค่ะดิฉันาน,สาสสนางสาวสุวรรณพรครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านบึงสกระระดับอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรี วันนี้เราจะมาฟังความรู้สึกนะคะกับกิจกรรมสาวกรออาสาพาใช้แอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันแอปหมอพร้อมแอป,ปธนาคารต่างๆแอป,ปไทยไอดีแอป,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 ปเป่าตุงแอปเป่าตังเรามาฟังความรู้สึกของประชาชนกันค่ะพิชานางสาวนขาวพริศวิน์นะคะเป็นประชาชนพื้นที่อำเภอบ้านคาก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ทีมสกรอเพอบ้านคานะคะที่ช่วยทําให้เราได้เรียนรู้แอปเป่าต่างหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆทําให้ชีวิตรเราสะดวกสบายมากขึ้นแล้วก็รู้เท่าทันเทคโนโลยีทุกอย่างเลยคะ่ะสวัสดีครับผมเป็นคนหนึ่งที่ได้รับบริการจากครูสอกรอะครับซึ่งครูสอกรอได้จัดก,กิจกรรมอาสาป่าใช้แอปพลิเคชันนะครับเป็นผลต่อประชาชนในการช่วยเหลือสังคมนะครับการใช้เทคโนโลยีให้กับผู้ที่ยังไม่มีความรู้ และยังเข้าไม่ถึงครับและยังมีส่วนช่วยให้ประชาชนรอบข้างเข้าสึ่บริการของภาครัฐได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้นครับ,บคุณผูครับสวัสดีค,ค่ะส,สอบกรรระดับอำเภอจอมบึงนะคะวันนี้ก็จะมาสอบถามความร,รู้สึกเกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันที่ทางสอบกรรระดับอำเภอจอมบึงได้มาฝึกสอนให้และได้ให้ความรู้ค่ะเข้าใจในการลงโหลดแอปและลงทะเบียนและสมัครค่ะ ผ่านแอปพลิเคชันไทยดีมากยิ่งขึ้นและกระเป๋าตังค์การยืนยันตัวตนผ่านแอปกระเป๋าตังค์และไทยดีค่ะกิจกรรมที่ทางสอรอระราด,าออดับอำเภอจอมบึงได้เอามาให้เนี่ยค่ะมีประโยชน์อย่างไรบ้างเกี่ยวกับแอปพลิเคชันค่ะเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ทําให้ประชาชนและมีความมั่นใจในการใช้แอปพลิเคชันมากยิ่งขึ้นการใช้จ่ายในร้านค้าต่างๆที่เข้าดงทะเบียนโควงการคนละคืนค่ะ สรรอระดับารเงนของนค <ons> uh ุณมากค่ะทามีความรู้สึกยังไงกับกิจกรรมสอรอาสาพาใช้แอพเียชั้นบ้านรู้สึกอุ่นใจที่มีหนึ่งงานสปอรระดับเงนเาะรังข้อในใช้งานแอพเขเยชนากที่เคยลควจะมี่งยรๆตอนมีรู้สึกสวงามในขั้ขึ้นทางรับผิดและการชนะหนึ่งทำให้ได้ค่าสิทิประโยชน์ของรับที่ประชาชนทุกคน สกรออาสาพาใช้แอปพลิเคชันเฮ้สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาขอสัมภาษณ์สองค่าเกี่ยวกับโครงการสกรออาสาพาใช้แอปพลิเคชันว่าอย่านี้นะครัแอปพลิเคชันถึงไม่ใช่ถึงเงินสิแอปเต่าตังว่ามีทางที่ถึงหรือเปล่าก็ดี เดยวนะเป็นการที่กิจกรรมนะคะของสอกรอพายใช้แอปขอร็สนองสอบกรอแล,ล,ละรับเงินโดยต้งที่ป่าน,นี้ได้ประโยชน์อหมาบ้างคะประโยชน์ดีมากเลยคนะ่ะเพราะว่าหนึ่งในการมีแอปธนาคาจะนี้มันสะดวกสบายในการตากเงินโอนเนึ่บเปกติแล้วลูกค้าจะไม่ค่อยได้พบคงินสดแบนี้เงินดกไม่พบเลยแหะแค่ไม่พบเลยนะแหลนะแต่นตรงนี้เกิดขึ้นมันดีมากๆ เกิดโัยลูกค้าแล้วก็ม่ค่าด้วยหันมาเกินการใช้สิ่สวัสดีค่ะขอขอบคุณครูสกรและดับกังพยบางแพ้ที่ให้คำแนะนำในการใช้แอุเคชันต่างๆในชีวิตประจำวันซึ่งมีประโยชน์กับประชาชนในการใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากขอขอบคุณสกรค่ะใช้แอปค่ะต้องขอขอบคุณสกรที่ส่งครูมามอบความรู้ดีๆเกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันเป่าตัง ในการใช้สม,มัครโครงการคนละครึ่งในครั้งนี้จนสามารถส,สามัครใช้งานได้พร้อมทางได้รับความรู้เพิ่มเติมอีกมากมายเชน่นสิทธิป,ประโยชน์เงื่อนไขาการใช้งานช่องทางการลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านแอป